สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อากาศวันนี้ก็ เย็นมากเลยครับผม หนาวสุดยอดเลยครับ อากาศวันนี้ครับ ขอเช้าๆอย่างนี้จะพาพี่ FC นะครับ ตื่นมาดูที่นอนของน้องนะครับ ระหว่างที่นอนน้องญาญ่ากับที่นอนน้องนำโชคนะครับ สภาพตอนเช้าๆอย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้ว ดูไอ้สุขภาพน้องด้วยนะครับ ว่าน้องจะหนาวไหมครับ ตามมาเลยครับ โอ้โห ญาญ่าเป็นช้างเผือกครับ <laughs> ช้างเผือกครับ ดูตัวของน้องครับ โอ้โหมอมแมมแล้วครับ มีแต่ดินเลยครับ ดูครับ โอ้ยาย่าเล่นดินเลยยาย่า ดูครับแม่นอนน้ำลายไหลด้วย
ไหน
เนี่ย คราบน้ำลายครับเนี่ย
<laughs> คราบน้ำลายนะคะ น้ำลายไหล <laughs>
นอนน้ำลายไหลครับยาย่าเปียกหมดเลยครับเนี่ย โอ้โห
ค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้านะคะ6 โมงเช้า
สงสัยน่าจะหนาวครับ เย็นครับ แล้วก็เลยเอาดินใส่ดูครับ เป็นหลุมเลยครับ
เป็นหลุมเลยนะคะ
ขุดดินนะครับ ช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ ตอนแรกยังไม่เป็นหลุมเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่หน้าหนาวมาขุดดิน โยนดินใส่หัวนะครับ ดูครับ โอ้โหยาย่ามอมแมมมากเลย ดูที่นอนของน้องสิ โอ้โหแม่ ดูครับ ยาย่าของเรากินเยอะนะครับ ดูมูลของเขาครับเต็มเลยครับ
<laughs> ยายา หนูกินเยอะหรอดูอ่ะ โอ้ยหลายกองมากเลยนะคะ
โอ้โหเต็มเลยนะครับ วันนี้เยอะแยะมากเลยนะครับ
เต็มเลยนะคะวันนี้ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้
อากาศหนาวๆอย่างนี้เราก็ต้องบรรจุอาหารให้เขากินเยอะๆครับ เพื่อให้ตัวของเขามีความอบอุ่นนะครับ ถ้าเขาได้กินน้อย บวกกับเข้าหน้าหนาวอย่างนี้มันเย็นเขาก็จะหนาวนะครับ ไขมันในตัวเขามันจะน้อย เขาก็จะหนาวเขาก็จะสั่นช่วงกลางคืน ช่วงตอน ประมาณเที่ยงคืนเนาะน้ำหมอกมันจะลงเนี่ยมันจะหนาว เราก็ต้องจุอาหารจุยาให้เขากินเยอะๆ ก็ เราก็โยนตอนก่อนจะนอน1 ทุ่มครั้งหนึ่ง ประมาณตอน5 ทุ่มอีกครั้งหนึ่งเราก็พ่อควานก็ลุกเอามาแบบใส่หัวแล้วก็มาดูน้องแล้วก็มาโยนน้องให้อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนกลางคืนเราจะโยน2 รอบนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องนำโชคครับ โอ้โหดูที่นอนของน้ำโชคแม่
น้ำโชคจะกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
นำโชคสวัสดีพี่ FC ก่อนนำโชคสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมก่อนนำโชคสวัสดีครับครับที่สวยก่อนครับ
สวัสดีคร
ครับผมก่อนครั
บ
บสวัสดีครับ Good morning ครับนำโชคบอก ดูงานน้องออกแล้วนะครับ
วันนี้ก็นอนน้ำลายไหลเหมือนกันพ่อดูสิ
ไหนน้ำลายไหลทางไหน
นี่ทางนี้นี่เห็นไหมเปียกหมดเลย
ไหนดูน้องกันสิน้องบนสูงน้องบนสูงบนสูงน้อง
นอนน้ำลายไหลเลยทั้งสองคนเนี่ย
ไหน ดูงานน้องออกแล้วนะครับในช่องงานหน่อยน้ำโชคสูง
โอ้ยงา
แหลมเป๊กแล้วครับสูงมาสูง
ไองาใหญ่นะคะตอนนี้
นี่นะครับ งานน้องก็จะเริ่มออกไล่เลี่ยกับบุญชูนะครับ
แต่บุญชูจะใหญ่กว่าเนาะพ่อ
บุญชูจะใหญ่กว่าแต่งานน้องจะแหลมเป๊กเลยครับ ไปน้ำโชคสอน
งาอันตรายนะคะ
นำโชคนี้เขาจะไม่ค่อยมอมแมมนะครับเขาจะสุภาพหน่อยครับ ไม่เหมือนยาย่าแต่ยาย่าอย่างนี้โอ้ยเจอดินไม่ได้เลยนะครับเกลียกปิ้นป้อนเลยครับ นอนกลิ้งดินเลยนะครับแต่นำโชคก็จะเรียบร้อยไม่ค่อยเล่นครับ ทางจริงไม่ค่อยเล่นมาแต่ไหนแต่ไรครับ ไหนยกขาหลังดูขาหลังหน่อยสิ ไหนสำรวจดิพ่อควานสำรวจขาหน่อยสิไม่ใช่เหยียบแก้วเหยียบตะปูแล้วบอยกหน่อยสูง สูงหน่อย
เฮ้ย
นี่นะครับดูขาหลังของน้องครับ
ดูขาหลังของนำโชค
แล้วก็จะสำรวจดู
จะถีบแม่หรือเปล่าเนี่ย
กลัวน้องเผื่อน้องจะเหยียบแก้วเหยียบตะปูนะครับนำโชคแสนรู้มากเลยนะครับ ดูขาหลังข้างขวาหน่อยยกหน่อยนำโชคยกหน่อยยกอันนี้หน่อย ดู ดูได้เลยนะครับ นี่ ขาหลังของน้องนะครับ ไม่มีตะปูไม่มีแก้วครับ
พ่อดูหางสิหางนี่สวยมากเลยนะหางเนี่ย
ตามโชคครับนี่นะครับหางของน้อง
หางนี่ยาวมากเลยนะหางนำโชคหางนำโชคนี้เป็นหางแรกนะคะเนี่ย
หางแรกครับถึงดินเลยนะครับดูอะ
ถึงดินเลยนะคะ
<laughs>
โอ้โห
โอ้โหแม่ นึกว่าแต่มูลของยาย่าเยอะมาดูมูลของน้ำโชคเยอะเหมือนกัน
เยอะเหรอ
ฮะ
โอ้แม่ลืมดูนะเนี่ย สงสัยเมื่อวานพ่อโยนให้กินเยอะหรือเปล่าเนี่ย
สองรอบครับทุกวันครับเข้าหน้าหนาวแล้ว
สองรอบเนาะค่ะ เราต้องตื่นมาดู
ต้องตื่นมาดูประมาณ5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนแล้วก็ตื่นมาดูช้างดูน้องๆว่าน้องๆจะหนาวไหมครับ
ช้างนะคะ ถ้าหนาวเราก็ต้องเรา
แล้วก็จุอาหารให้กินอีก
ไม่พ่อถ้าหนาวนี้ถ้าหนาวแรงๆเราก็ต้องก่อไฟให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จะเป็นก่อไฟ
ถ้าหนาวแรงๆถ้าหนาวมากๆนี่เราต้องก่อไฟให้กับช้างของเรานะคะ
ช่วงถ้าหน้าหนาวเขามันจะมีลมตลอดมันจะไม่ค่อยมียุงมันก็ดีอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนหน้าฝนครับถ้าหน้าฝนจะยุงจะเยอะ
ยุงเยอะแล้วน้องก็จะโดนยุงกัดเนาะ
ถ้าหน้าหนาวลมตลอดนอนกลางคืนนี้ลมตลอด
แต่ถ้าหนาวมากๆเดี๋ยวพ่อก็จะจุดไฟให้นะ
ดูครับ ถ้าหนาวมากๆก็จะจุดไฟให้ครับ
จุดไฟให้กับน้องทั้งสองได้ผิงไฟเนาะ ว่ามันหนาวเขาก็ ไม่รู้จักห่มผ้าเหมือนคนเนาะ
ดูครับ
ถ้าเอาผ้ามาให้เขาห่มเขาก็จะเล่นนะคะ
ไหนจุ๊บจุ๊บพ่อตอนเช้าหน่อยสิ ไหนจุ๊บจุ๊บพ่อตอนเช้านี่จุ๊บจุ๊บนะเจอบนสูงสูง
อาจุ๊บจุ๊บพ่อก่อน แน่ขี้โกงแล้ว
สูงครับ ไหนจุ๊บจุ๊บตอนเช้าก่อน จุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บ จุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะ
ดึงแล้วดึงแล้ว
จุ๊บดิ จุ๊บจุ๊บแล้วนี่จุ๊บดิสูงจุ๊บเออเออเออ เออ เออจุ๊บ จุ๊บแล้ว นี่จุ๊บดิจุ๊บ
อืม <laughs>
จุ๊บ
อ่า
คิสพ่อตอนเช้าคิดฝั่งนี้ด้วยคิดฝั่งนี้ด้วยคิดฝั่งนี้ด้วย จุ๊บ
ไม่ทำนะคะ
คิสพ่อตอนเช้านะครับ
<laughs> รักพ่อนะคะ
เดี๋ยวเรามาใส่วิตามินให้น้องๆกินดีกว่าครับ
แต่ตอนเช้าอย่างนี้ควานก็ต้องใส่วิตามินให้กับน้องช้างกินทุกวันนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนี้ช้างจะไม่ค่อยมีภูมิต้านทานเท่าไหร่เนาะ น้องจะหนาวนะคะ
นี่ครับ กล้วยจากพี่ๆ FC นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ก็สุกตามเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่สุก แต่ฝั่งนี้ก็จะสุกถ้าสุกตามเรื่อยๆเราก็ให้น้องช้างทั้งสองกินตามเรื่อยๆครับผม
อืม บรรยากาศก็จะหนาวๆหน่อยนะคะ แม่ควานก็จะสั่นๆหน่อย
ยาครับ
<laughs> ยาวิตามินซีนะคะ เสริมวิตามินซีให้กับน้องได้กินทุกวันนะคะ
นำโชคเราจะให้
3 เม็ดหรือ2 เม็ด
2 เม็ดครับ
2 เม็ด
ยาย่าเราจะให้3 เม็ดครับเพราะยาย่าตัวโตกว่า
วันนั้นไม่ให้น้ำโชคกิน3 เม็ดนะพ่อ
ไม่เป็นไรวิตามินซี
อ๋อไม่เป็นไรเนาะ
จะกินเยอะเลยนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าตามหลักแล้วก็นำโชค2 เม็ด
นำโชคหิวกล้วยแล้วนะคะ
นำโชคครับผม
ครับผมก่อนครับ
คร
สวัสัดีครับ
บ ต้องให้รางวัลเขาด้วย <laughs> ดูยาย่ากันครับ ยาย่า Good morning นะเลิก Good morning หน่อยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยาย่าของเรา จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน มาจุ๊บมา
ไหนก็ให้จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ
คิสคิส
จุ๊บจุ๊บอ่ะคิสหน่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ้ายเก่งจังเลย
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนน้ำโชคจุ๊บจุ๊บ
อ้าย
จุ๊บจุ๊บน้ำโชคจุ๊บจุ๊บพ่อควานนะครับ จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บตรงนี้จุ๊บแก้มนี่แก้ม จุ๊บนี่จุ๊บจุ๊บดีจุ๊บจุ๊บ จุ๊บนี่แก้ม
หาแก้มไม่เจอ <laughs> อ้ายมองหาแต่กล้วยนะคะ
มา เดี๋ยวมาดูยาย่ากันครับ
หาแก้มไม่เจอมองหาแต่กล้วยนำโชค
ถ้าน้องทำก็ต้องให้รางวัลน้องด้วยครับ อายาจุ๊บจุ๊บก่อน ยาย่าเลย
จุ๊บพ่อก่อนสิไหนพี่รู้จักทำไหมเนี่ย
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บเอา เปิดจุ๊บจุ๊บอ่ะลูกจุ๊บจุ๊บอ่ะ จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บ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 อ่ะจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บยังไงอะจุ๊บจุ๊บยังไงอะ
จุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บหรอเนี่ยก็สูงดินี่แก้มอยู่นี่ จุ๊บจุ๊บอ่ะสูงสูงอ่ะ จุ๊บอ่ะ มายาย่าก็รู้ทำครับยาย่าพี่ยาย่าก็เก่งมากเลยครับ
อ่า
ไม่แพ้น้องเลยจุ๊บจุ๊บหน่อยอะ คิดเลย ว้าเก่งมากเลย เดี๋ยวตอนนี้พ่อควานก็ต้อง ขออนุญาตเก็บกวาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับช่วงเช้าๆครับก่อนจะไปตัดหญ้า
อุ้ยพ่อ <laughs> ดูฝากอะไรไว้เนี่ย ลูกๆฝากอะไรไว้
ฝากของขวัญให้พ่อตอนเช้า พ่อล้างหน้าแล้วครับสะอาดแล้วนะครับล้างหน้าแปรงฟันอย่างสะอาดแล้วครับตอนเช้าเจิมซะหน่อยครับช่วงเช้าๆครับ น้องช้างเจิมให้ครับ
หาช่วงเช้าๆอย่างนี้ควานก็ต้องทำความสะอาดกกหลักก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปตัดหญ้าเนาะตัดหญ้าให้น้องช้าง
ครับผม
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ 1ไลค์ 1แชร์เท่ากับ 1 กำลังใจนะคะ พี่ๆ FC ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยาย่าสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนยาย่าบ๊าย บายกันแล้วขอบคุณค่ากันแล้ว
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าพี่ FC ก่อนลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่สวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮ้ยอย่าขออะไรเนี่ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบา ย
บ๊ายบายนะคะ ยาย่า
เฮ้ย